ต่อไปครับเราจะมาดูตัวอย่างการหา det โดยใช้วิธีการ cofactor มาดูแล้วจะดูว่าเฮ้ยมันเป็น Magic Square ได้ไง ทีนี้บอกก่อนครับว่าไอการหาโดยใช้ cofactor นี่คืออะไรให้น้องจดตามพี่นะมันคือการเอา A คูณด้วย cofactor ij ตัวต่อตัว ตัว ต่อตัว ตัวต่อตัว โอเคป่ะแล้วน้องดูครับว่าไอ้เมื่อกี้เราหา cofactor ij ได้เรียบร้อยแล้ว cofactor ij ดูนะ cofactor ij พี่เบิร์ดลอกมาครับเป็นอะไรนะ ที่เราหาไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ2ครับไอ้นี่ det เหมือนเดิมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 10ก็คือไอ้ข้อที่เราหาในหน้าที่แล้วถูกป่ะก็คือ2 2 ลบ3 4 ลบ11 6 ลบ3แล้วก็6 ลบ3ครับ โอเคไหมได้แบบนี้ พอเราคูณครับไอ cofactor ij คูณ a ตำแหน่งต่อตำแหน่งหรือว่าตัวต่อตัวแล้วเราก็จับมาบวกกันน้องดูนะตัวนี้ตัวแรกครับ1คูณ2ก็จะคือ2 2คูณ2เป็น4 3คูณลบ3ก็คือลบ9แบบนี้ถัดไปเป็น10 4 4 16 5คูณลบ11ก็คือลบ55 6คูณ6เป็น36โอเคไหม7คูณลบ3ก็คือลบ21 8คูณ6 8 6 48 10คูณ3ลบ30แบบนี้ โอเคปะ แล้วทำไมมันถึงเป็น Magic Square ล่ะน้องดูครับไม่ว่าเราจะบวกแนวนอนหรือว่าแนวตั้งเนี่ยค่ามันจะเท่ากันบวกกัน จับบวกกัน ดูนะสมมุติพี่เบิร์ดบวกแนวนอนครับ2 4แล้วก็ลบ9 2บวก4เป็น6 6ลบ9ก็คือลบ3นี่ไงอย่างที่เรารู้ตอนแรกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 10เนี่ยเดทมันคือลบ3ถูกป่ะจำได้โอเคเราก็เลยเอาข้อนี้มาพิสูจน์ให้เราดูเลย แนวนี้ครับ16บวก36มันจะได้52ถูกป่ะลบ55ก็จะคือลบ3แบบนี้ ลบ21กับ30รวมกันเป็นลบ51 48ลบ51ก็คือลบ3แนวนอนเห็นไหมได้ลบ3เหมือน กันทุกอันเลยต่อมาดูแนวตั้งครับ ปึ๊บ2บวก16เป็น18 18ลบ21คือลบ3 48บวก4เป็น52ลบ55คือลบ3ปืด ก็ตัวนี้ลบ30แล้วก็ลบอีก9ก็คือลบ39ลบ39บวก36ก็คือลบ3ไม่ว่าน้องจะใช้แนวตั้งหรือน้องจะใช้แนวนอนค่า det มันจะเท่ากันทั้งหมดก็คือลบ3ทีนี้คำถามของพี่คือน้องจำเป็นที่จะต้องหาทุกอันไหม คำตอบคือ ไม่จำเป็นครับน้องจะหาแถวหรือหลักใดหลักหนึ่งก็ได้ ถูกป่ะแล้วน้องก็เอาสมมุติว่าน้องหาแค่แถวที่1ครับนี่ แล้วน้องก็เอาไป cofactor อะไรครับ ij แถวที่1แล้วก็ไปคูณ a แล้วก็จับมาบวกกันน้องก็จะได้ค่า det เรียบร้อยไงไม่จำเป็นที่จะต้องหาทุกตัวแบบนี้โอเคไหม get เนาะ get เนาะเข้าใจเนาะน้องจะหาแถวที่1ก็ได้น้องจะหาหลักที่1ก็ได้แถวหรือหลักใดหลักหนึ่งก็ได้โอเค แล้วน้องควรจะหาแถวหรือหลักไหนล่ะ คำถาม ดูตัวอย่างถัดไปเลยครับ น้องควรจะหาแถวหรือหลักที่มันมีศูนย์ ถูกป่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ครับ ยิ่งมีศูนย์น้องไปคูณ aij ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ cofactor ปุ๊บน้องก็จะเป็นศูนย์ไปไง โอเคป่ะเคลียร์เนาะสมมุติครับสมมุติ ดูตัวอย่างข้อนี้พี่เบิร์ดหาแถวที่เท่าไหร่ดี แถวสุดท้ายเป็นตัวนี้วงไว้ ปุ๊บ พี่เบิร์ดหาแบบนี้เลย โอเคป่ะเพราะฉะนั้นครับพี่เบิร์ดจะได้อะไรครับ det b พี่เบิร์ดก็จะได้ det b ออกมา ตัวแรกก็คือถ้าเอา aij ก็อะไรครับไปคูณ cofactor 1 1 ก็คือ0เราก็ไม่คิดตัวนี้เป็น0ไปเลย ตัวนี้ก็จะคือ0ถูกป่ะ โอเคป่ะ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะและตัวนี้เราก็จะได้อะไรครับ A ก็คือคูณด้วยตัวต่อตัวถูกไหม A คูณด้วย cofactor ij แต่ตัวนี้เป็น matrix B ครับก็ไม่สนใจ matrix B ก็ลอกมา -1 คูณด้วย cofactor ตัวนี้ตำแหน่งที่3หลักที่3ก็ได้แบบนี้ เคลียร์ป่ะจบแล้วข้อนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไร นี่ตัวนี้คือ -1 ก็คือ -1 cofactor คืออะไรครับ อัดประจุถูกป่ะเอา minor มาอัดประจุตรงนี้ตรงนี้ตึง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 ถูกไหมแสดงว่าตรงนี้ไม่ต้องอัดประจุ เรารู้ว่า minor คืออะไรครับการตัดแถวตัดหลักแล้ว det ถูกไหมเราจะได้เป็นอะไรครับ -1 กำลัง i บวก j ก็ได้กำลัง6ถูกป่ะ แล้วก็ตัดแถวที่3หลักที่3มันก็จะเหลืออะไรครับเหลือ1 3 0 7แล้วก็ det แค่นี้ คูณลงเป็น7คูณขึ้นเป็น0เพราะฉะนั้นเป็นอะไร ตัวนี้ได้7แน่นอนถูกป่ะลบ1กำลังคู่ก็คือ1แล้วก็7ก็ไปคูณลบ1ก็จะคือลบ7นั่นเอง ตอบครับลบ7โอเคป่ะหรือว่าใครจำวิธีลัดได้ไหม วิธีลัด trick of det ไงนี่ไง0อยู่นี่ ปืดถูกป่ะแสดงว่า det คือเป็นไงครับเส้นทะแยงมุมไงลงมา เส้นทะแยงมุมหลักลงมาก็จับอะไรครับ det b เท่ากับ1คูณ7คูณลบ1นี่ออกเลยคือลบ7ถ้ามันเข้า trick of det ได้ก็จะเร็วมากไม่ต้องมาหา cofactor หรือว่าน้องจะหาวิธีจริงก็คือต่อไปอีก2หลักแล้วก็คูณลงลบคูณขึ้นก็ได้ แต่วิธีนั้นจะทำ4คูณ4ไม่ได้นั่นเองเราก็เลยต้องมาเรียนการหา cofactor แบบนี้การหา det โดยใช้ cofactor นั่นเองโอเคป่ะ สบายๆเนาะโหเห็นไหมสนุกมากใน1ข้อเนี่ยสามารถทำอะไร ทำได้ตั้งหลายวิธี อยู่ที่ว่าเราสังเกตเห็นมันไหมเราเข้าใจมันไหมนั่นเองโอเคป่ะอ่ะลุยกันต่อ จงหา determinant ต่อไปนี้อ่ะมาลุยกันทีละข้อเลย เราจะฝึกใช้ อะไรเป็นหลักนะเราจะฝึกใช้การหา cofactor เป็นหลักนะเพราะว่า det ปกติเนี่ยน้องก็ใช้เป็นอยู่แล้วโอเคป่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ด้วยการต่อไปอีก2หลักแล้วก็คูณลงลบคูณขึ้นให้มันเท่ากันละกันอ่ะมาดูกัน ข้อนี้เราเลือกตรงไหน เลือกแถวหรือหลักไหนพี่เบิร์ตบอกแล้วว่าให้เลือกที่มันมีศูนย์ อ่ะพี่เบิร์ตก็เลือกตรงนี้ครับ น้องจะไปใช้แนวตั้งก็ได้นะไม่ว่ากันโอเคเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ตจะได้ det A ออกมา เอาสีนี้ดีกว่า det A เท่ากับ ตัวนี้คือ2ก็คือ2แล้วก็คูณด้วย cofactor 3 1ตัวนี้เป็น0ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ถูกป่ะแล้วก็3ตำแหน่งนี้ก็คือลบ1คูณด้วย cofactor 3 3 cofactor ก็คือการเอาอะไร minor มาอัดประจุ minor คือการตัดแถวตัดหลักแล้ว det ถูกป่ะตัวนี้ก็คือ2ครับตัวนี้ก็คือลบ1ยกกำลัง i บวก j ก็คือกำลัง4เห็นป่ะโอเคป่ะแล้วก็ minor 3 1ตัดแถวที่3หลักที่1ก็จะเหลืออะไรครับ 4 1 -2 แล้วก็3แบบนี้ โอเค บวกด้วยลบ1ครับแล้วก็ cofactor 3 3มันเป็นคู่อยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้หรือว่าจะใส่เต็มๆก็คือลบ1กำลัง6แล้วก็ minor 3 3ตัดแถวที่3หลักที่3ก็จะเหลือลบ5 4 3 -2แบบนี้ โอเค แล้วก็คิดเลขเลยคิดเลขปกติไม่มีอะไร ตัวนี้ก็คือ2ครับ ตัวนี้คู่แล้วตัดทิ้งไปคือ1แน่นอน คูณลง4 3 12คูณขึ้นตัวนี้เป็นลบ2 12ลบกับลบ2ลบลบเป็นบวกก็คือ12บวก2คือ14ทันเนาะทันเนาะบวกคือบวกตัวนี้เลขคู่ตัดทิ้งไปเห็นปะลบ1คูณลงลบ5คูณลบ2ลบลบเป็นบวกได้10คูณขึ้นเป็น12คูณลงลบคูณขึ้นก็คือได้ลบ2ตรงนี้มีลบ1อยู่ข้างหน้าเอามาด้วย ได้ลบ2แบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้28ลบลบเป็นบวกได้บวก2ก็เลยจะได้เท่ากับ30นั่นเอง ก็ตอบ โอเคไหมอ่ะพิสูจน์ให้ดู1ข้อแล้วกันนะข้ออื่นเราจะใช้แค่วิธีแบบนี้พอ ถ้าพิสูจน์ก็คือตรงนี้ครับเดทเลยลบ5 4 1 3 ลบ2 3 2แล้วก็0แล้วก็ลบ1ต่อไปอีก2หลักลบ5 3 2 4 ลบ2 0เอาคูณลงลบคูณขึ้นซะ จับ3ตัวตัวนี้เป็น0ไม่ต้องคิด ตัวนี้ได้เท่าไหร่4 3 12 12 2 24ตัวนี้ล่ะ ลบลบเป็นบวกตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือลบ5คูณ2เป็น10 10คูณ1ก็คือ10อยู่ดีก็คือกลายเป็นลบ10คูณขึ้นจับ3ตัว4 3 12กลายเป็นลบ12คูณลบ1ก็กลายเป็นลบ12เนาะโอเคตัวนี้เป็น0ไม่ต้องคิด2คูณ2เป็น4คูณ1ก็คือ4แต่ติดลบก็คือลบ4คูณลง24ลบ10ก็คือได้14ข้างบนได้เท่าไหร่เนี่ยข้างบนได้ลบ16เดทคือคูณลงลบคูณขึ้นก็คือ14ลบกับลบ16ก็คือ14บวก16แสดงว่าเดทได้เท่ากับ30นั่นเองเห็นป่ะ ก็จะเร็ว โอเคทำวิธีไหนก็ได้วิธีนี้เดทปกติวิธีนี้คือการใช้ cofactor โอเคถึงเราไม่อยากทำ cofactor แต่ถ้าข้อสอบออกโจทย์หรือออกแบบให้ใช้ cofactor น้องก็ต้องใช้ให้เป็นอยู่ดี โอเคไหม เคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นเราไปฝึกการใช้ cofactor กันให้คล่องดีกว่าเพราะว่า4คูณ4ยังไงเราก็ต้องใช้ cofactor ให้เป็นโอเคไหมดูต่อครับ ข้อนี้พี่เบิร์ดก็เลือกหลักตรงนี้ เลือกแถวตรงนี้แถวที่ 3 ง่าย เพราะมี0เยอะ det A ก็จะได้เป็น0บวก0แล้วก็บวกด้วย1คูณด้วย cofactor 33 ก็แทบจะจบแล้วเห็นปะ คิดตรงนี้อย่างเดียวครับ1ตรงนี้ก็ไม่ต้องเอามาแล้ว cofactor 33 ก็คือลบ1กำลัง3บวก3คือ6แล้วก็ minor 33 ตัดแถวที่3ตัดหลักที่3แล้วก็ det ก็จะเหลืออะไรครับ3 2 2 4แบบนี้คูณลงเป็น12คูณขึ้นเป็น4 12ลบ4ก็คือ8ถูกป่ะตัวนี้คือกำลังคู่ก็เป็นบวกแน่นอนตัวนี้ก็จะได้8เห็นป่ะไวป่ะแค่นี้เองจบต่อ เคลียร์เนาะ สบายๆไม่มีอะไรยิ่งศูนย์เยอะเท่าไหร่เรายิ่งทำได้เร็วขึ้นเท่านั้น โอเคเนาะ3คูณ3เรียบร้อย น้องก็อาจจะไปเช็คโดยต่ออีก2หลักคูณดูก็ได้มันจะเท่ากันพอดีโอเคครับไปลุย4คูณ4กัน ข้อที่3ครับ เป็นไงเมทริกซ์4คูณ4คือถ้าเราไม่คิดอะไรมากเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยมันมี0 2ตัวแล้วอาจจะเลือกหลักนี้หรือหลักนี้ก็ได้ถ้าน้องเลือกอย่างนี้น้องก็จะต้องทำกี่รอบครับถ้าน้องเลือกสมมุติว่าเลือกแถวที่3แบบนี้เนาะตัวนี้ได้0ตัวนี้ก็จะได้ลบ3คูณด้วยอะไร cofactor 3 2ถูกป่ะ บวกด้วย1คูณด้วย cofactor 3 4แล้วน้องตัดแถวตัดหลักปุ๊บเป็นไงครับมันจะเหลือเมทริกซ์3คูณ3 2รอบน้องก็จะไป det อีกมันจะวุ่นวายเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดให้ trick เลยครับถ้าแบบนี้เราใช้ trick ของการ row operation เข้าไปช่วยน้องดูนะ row operation เข้าไปช่วยเราก็ต้องพยายามทำให้มันจาก0 2ตัวเนี่ยเป็น0 3ตัวให้ได้ เป็น0 3ตัวให้ได้ สมมุติว่าเราจะต้องการเลือกหลักนี้ เราต้องการเลือกหลักนี้เราก็ดูซิว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ไอ้ตรงเนี้ย2ตัวเนี้ยมันเป็น0ไปอีกสักตัวหนึ่งพี่เบิร์ดก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราจับบวกกันได้ไหม นี่ไง ถ้า R1 บวกด้วย R3 เรียนแล้วเนาะ แบบนี้เป็นไงเด็กคงเดิมถูกปะเพราะว่า R1 เปลี่ยนบวกด้วย R3 จำได้นะอยู่ ในกฎข้อ3ถ้าตัวหน้าเป็นไงครับไม่ได้คูณเด็กคงเดิม โอเคเนาะ R1 บวก R3 แสดงว่า R3 R ตัวหน้าเปลี่ยน R1 เปลี่ยน R1 เปลี่ยนตัวที่เหลือไม่เปลี่ยนลอกมาก่อน ก็คือลบ3 7ลบ7 2 0 0ลบ3 0 1ลบ1ลบ2 1 0โอเค แล้วคิดที่ R1 บวก R3 ครับ2บวก0คือ2 4บวกลบ3ก็คือ1ลบ2บวก0คือลบ2ลบ1บวก1คือ0นี่ไงออกมาแล้วได้0เห็นไหม แล้วเราก็จะได้ตรงนี้ครับเป็นไง นี่0 3ตัวเราเลยเลือกหลักนี้นั่นเอง โอเคเพราะฉะนั้นก็จบครับ det A เท่ากับ det A เท่ากับอะไรตัวนี้เป็น0หมดเลย0บวก0บวกด้วยตัวนี้เป็น1คูณด้วย cofactor อะไรแถวที่3หลักที่4ก็คือ cofactor 3 4แล้วก็บวก0 0เนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้โอเคป่ะอ่ะเรียบร้อยครับ ตัวนี้เราก็จะได้1ตัวนี้ไม่ต้องคิดแล้ว cofactor คือลบ1ยกกำลัง3บวก4คือ7แล้วก็ minor 3 4 minor 3 4ตัวนี้ถ้าเราคิดอันเดียวก็คือตัดแถวที่3หลักที่4ก็จะเหลืออะไร3หลักที่4ก็เหลือ2 1ลบ2เอามาลอกมา2 1ลบ2ลบ3ลบ7 2แล้วก็ลบ1ลบ2 1เป็นไง ตรงนี้เห็นไหม3คูณ3ถ้าน้องไม่ row operation ก่อนน้องต้องทำแบบนี้2รอบเห็นปะ ตัวนี้ปุ๊บเราก็ต่อไปอีก2หลักแล้ว det ได้เลย2ลบ3ลบ1หรือใครจะใช้ cofactor อีกรอบหนึ่งไหมบ้าตายพอดีถูกปะ1ลบ7ลบ2โอเค ตัวแรกครับลบ1กำลังเลขคี่ยังไงก็ติดลบ1แน่นอน โอเคไหม ใช้คูณลงลบคูณขึ้นเลยจับ3ตัว ลบลบลบเป็นลบ2คูณ3เป็น6 6คูณ2 12ตัวนี้ได้ลบ2 7คูณ2เป็น14แต่ติดลบด้วย ลบ3 2 2 2ก็คือ4เป็น8แต่ติดลบ ลบลบลบติดลบแน่นอน7 2 14คูณ1ก็คือ14โอเคไหม ตอนนี้รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราเห็นลบ14ลบลบ14ตรงนี้เจ้ากันไปไม่ต้องคิดลบ12ลบอีก2ก็คือลบ14ลบ3ลบ8ลบ11โอเคลบลบเป็นบวกลบ14บวก11ก็คือลบ3คำตอบก็จะคือ3นั่นเองลบลบเป็นบวก จบครับ ยากไหมไม่ยากแต่ว่ายาวถูกปะ ข้อสำคัญคือน้องต้องฝึกใช้อะไร row operation ให้เป็นก่อน มันจะทำเร็วขึ้นอีกเยอะ ถ้าข้อนี้น้องไม่ row operation น้องต้องทำแบบนี้3คูณ3 2รอบนั่นเอง โอเคไหม เลือกเอาว่าเราจะใช้อะไร ดูอีกหนึ่งข้อครับ ข้อ4 เมทริกซ์4คูณ4ข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่องการหา invert กันต่อ มาดูกัน ทีนี้ทำยังไงดี ในการ row operation ในการหาตัวนี้ทุกครั้งพี่เบิร์ดไม่ต้องการให้ det เปลี่ยน เมื่อไม่ต้องการให้ det เปลี่ยนตัวหน้ามันจะต้องไม่เอาค่าคงที่เข้าไปคูณเด็ดขาดน้องดูครับ เราจะใช้ตรงไหนดี เฮ้ย0 0เฮ้ย0 0แสดงว่าเราเลือกเอาได้เลย ถ้าเราจะเอาแถวก็เลือกเอา แต่ถ้าพี่เบิร์ดบอกว่าเฮ้ยเราอยากเอาหลักนี้หลักนี้ เห็นปะ พี่เบิร์ดจะเอาตรงเนี้ยให้เป็นเลข0 3เป็นเลข0เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นไงครับ เราต้องการ R1 เปลี่ยน ถูกปะแต่เราเป็นไงครับ ต้องการให้ตรงนี้เป็น0แสดงว่าเราต้องเอา3เข้าไปคูณตัวนี้ ตัวนี้คือแถวที่เท่าไหร่ แถวที่4ก็คือ 3R4 แล้วก็จับลบกันแบบนี้ พอลบกันปุ๊บเป็นไงครับ แถวที่1เนี่ยเปลี่ยนแน่นอน แถวที่เหลือไม่เปลี่ยนถูกป่ะ แถวที่1เปลี่ยน แถวที่เหลือลอกมา แถวที่1เปลี่ยน แถวที่เหลือไม่เปลี่ยนก็ลอกมาครับ เป็น0ลบ1แล้วก็0ลบ3 0ลบ1 0ลบ4 1 2 3ลบ3ทำทีละ step แบบพี่นะแล้วน้องจะไม่หลงเลย ต่อไป 3R4 เอา3เข้าไปคูณครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ เป็น3เป็น6เป็น9เป็นลบ9โอเคป่ะ เคลียร์เนาะ แล้วน้องบอกว่าอ้าวพี่แล้วเอาเลขเข้าไปคูณแล้ว det จะไม่เปลี่ยนเหรอ ไม่เปลี่ยนนี่ไง เพราะว่าตัวหน้าเราไม่ได้คูณ เห็นป่ะจำได้เนาะไอ้3ข้อนั้นนะเอามาใช้บ่อยมากนะ ถ้าตัวหน้าไม่ได้คูณ det คงเดิม เคลียร์เนาะ เอาค่าคงที่ไปคูณข้างหลังไม่เป็นไร ใครจำไม่ได้ย้อนไปดู โอเค ต่อมาครับเราเอา R1 ไปลบ3 R4 ก็คือตัวบนลบตัวล่าง3ลบ3เป็น0เรียบร้อยนี่ไง4ลบ6เป็นลบ2 5ลบ9ก็คือลบ4ตรงนี้ก็คือ1ลบกับลบ9ก็คือ10นั่นเอง พี่เบิร์ดเลือกหลักนี้ครับ โอเค เลือกหลักนี้ เพราะฉะนั้นจบแล้วครับ det A เท่ากับ0ไม่ต้องเขียนแล้วก็ได้ถูกป่ะ0บวก0บวก0แล้วก็บวก1 1คูณด้วย cofactor แถวที่4หลักที่1ก็ cofactor 4 1แบบนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้1ตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดแล้วถูกปะตัวนี้ก็จะได้ลบ1ยกกำลัง4บวก1คือ5แล้วก็ minor 4 1ครับ ทีนี้ถ้าเราทำสมมติว่ามันคิดรอบเดียวแบบนี้เราตัดทิ้งแบบนี้ก็ได้แถวที่4หลักที่1เห็นปะมันก็จะง่ายขึ้นแล้วเราก็เอามาลอกใหม่ ก็จะได้อะไรลบ2ลบ4แล้วก็10จริงๆถ้าใครแม่นนะตอบอีก2หลักเลยก็ได้ถูกปะแต่ว่าเขียนให้สวยเดี๋ยวงงเดี๋ยวน้องงงลบ1 0ลบ3ลบ1 0ลบ4โอเคแล้วต่อไปอีก2หลักครับลบ2ลบ1ลบ1ต่อนี่แล้วก็4ลบ4แล้วก็0 0โอเคลบ1กำลังเลขคี่เป็นลบ1แน่นอนรอไว้ โอเคแล้วก็คิดเลขเลย จับ3ตัว อ้าวมี0สบายเป็น0ไม่ต้องคิดลบ4ลบ3ลบ1ติดลบแน่นอน4คูณ3เป็น12แต่ติดลบ ตัวนี้เป็น0อ้าวไม่ต้องคิดตรงนี้4 4 16ลบลบลบติดลบ ตรงนี้มี0ไม่ต้องคิดตรงนี้มี0ไม่ต้องคิดคูณลงลบคูณขึ้นลบ12ลบลบ16ก็คือลบ12บวก16ก็คือได้4ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ได้4ลบ1คูณ4ก็จะได้ลบ4นั่นเอง จบครับพี่น้องประมาณนี้ ง่ายไหมไม่ยากถือว่าไม่ยาก บอกเลยว่าไม่ยากนั่นเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดก็จบนะการหา det โดยใช้ cofactor ไม่ว่าจะเป็นมิติ3คูณ3 4คูณ4น้องก็จะทำได้ทั้งหมดนั่นเองโอเคครับเป็นไง สนุกไหมMagic Math by พี่เบิร์ดครับคณิตศาสตร์คิดลัดขั้นเทพโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับใครมีเพื่อนที่ไม่มีที่กวดวิชาไม่รู้จะไปกวดวิชาที่ไหนไม่มีกำลังที่จะเรียนพิเศษก็มาดูที่คลิปนี้หรือมาดูที่ช่องนี้ได้เลยครับพี่เบิร์ดก็เอาวิดีโอดีๆหรือคลิปดีๆมาฝากน้องๆทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปลุยเรื่องการหา inverse function กันต่อไม่ว่าจะเป็น2คูณ2 3คูณ3เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะไปลุยได้เลย
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ